สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ ผมบอกแล้ววันนี้นะครับ สุดจัดประหลัดขีกเอ้ยไม่ใช่สุดจัดประหลัดบอกนะฮะ กับอู่ช่างกบนะฮะหรือโรงกลึงกบสระบุรี บอกได้เลยว่าความเป็นมาของเขาเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับการทำอู่เลย แต่ด้วยความชื่นชอบแล้วก็ service รถตัวเอง ตอนนี้ลูกค้าเยอะแยะมากมายและผลงานของเขานะครับ ที่ใครติดตามเขาอยู่ แน่ ๆ เลยกับการไปทำรถที่ฟิลิปปินส์เป็นอย่างไรอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาอีกทีหนึ่งฝากด้วยครับกับงานนะครับวันที่ 10 กุมภานะครับ อีกหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ใครที่ซุ่มซ้อมไล่รถเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับ แล้วก็สมัครได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสมัครรุ่นเต็นท์นะฮะมาได้เลยครับ ตอนนี้เราเปิดรับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วันที่ 10 นี้ฝากด้วยกับ SRL Drag by United Oil นะครับ เป็นการแข่ง Drag นะฮะรับทุกค่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะ ตัวแทน น้ำมันเครื่อง United Oil นะครับ เรารับหมดเลยนะครับ ใครที่ต้องการจะวิ่งนะครับมีเงินรางวัลนะฮะทุกรุ่นนะครับ ฝากด้วยกับน้ำมันเครื่องของ United Oil นะครับ ยังเปิดรับนะฮะ ไม่ว่าจะอู่ต่างจังหวัดนะฮะหรือกรุงเทพใครที่ต้องการจะเป็นตัวแทนนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่ข้อความเพจได้เลยนะครับหนึ่งคันวันนี้ที่เห็นแล้วแต่กี้นี้เป็นเครื่อง common rail ลงในรุ่นอะไร เดี๋ยวเรามาคุยกับช่างกบอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ อย่าเพิ่งดูรถคุยความเป็นมาของช่างกบก่อนดีกว่า ว่าเป็นมาอย่างไรกับการไปทำรถที่ฟิลิปปินส์นะ คนที่ฟิลิปปินส์ต้อนรับเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญช่างกบเลยครับผม
สวัสดีครับ
ช่างกบมาแล้ว
ช่างกบครับ
แนะนำตัวอีกหนึ่งครั้งครับช่างกบ
สวัสดีครับผมช่างกบอู่ช่างกบโรงกลึงกบสระบุรีครับ
ครับผมช่างกบความเป็นมา ทำไมถึงมาทำรถแข่งได้ครับผม
แต่ก่อนก็จ้างเขาทำพี่แล้วก็
ครับ
มา service รถตัวเอง
ครับ
ครับ ก็เลยมาค่อยๆหัดทำเองอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเราทำโรงกลึงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็มาหัดทำของเราเอง
ใช่
ตอนนี้ก็คือลูกค้าเยอะแยะมากมาย
ก็พอมีครับเรื่อย
แหมพอมีอะไรอะกับผลงานที่ผมติดตาม Facebook ของช่างกบ เพิ่งกลับมาจากฟิลิปปินส์
ๆกลับมาเมื่อวันที่20
ไปทำอะไรครับที่นั่น
ไปทำรถแข่งเป็นมอปาเจโร่แล้วก็ฮุนได1,600 common rail ครับ
ฮุนได1,600 common rail
ครับ
ประเทศบ้านเขามีรถกระบะบ้างไหม
มีครับแต่ตอนนี้นายทุนเพิ่งซื้อมาให้ผม คันหนึ่งเพิ่งจะลงมือทำนะครับ ผมบินไปทำ15
หมาย
เดือนเนี้ครับ
อ๋อวันที่15เดือนนี้ขึ้นไปอีกทีนึง
ใช่ครับ ใช่ครับไปทำดีแม็ก common rail
D-Max common rail
ใช่ครับ
อ๋อหมายถึงนายทุนที่นู่น
ใช่ครับ
ซื้อ D-Max ไว้ให้เราแล้วเพื่อที่จะ
ครับ
ให้ช่างกบขึ้นไป modify ไปลองไล่ระบบช่วงล่างอะไรแล้วแต่
ครับ โอนตังค์ให้ซื้ออะไรหมดแล้วครับ
อ๋อจับอะไรจากบ้านเราขึ้นไป
ก็ผมประกอบเครื่องแล้วก็ส่งไป
ส่งไป
ครับผมส่งไปทางเรือ
ทางเรือเลย
ครับ
กับการไปทำที่ผ่านมาเป็นยังไงการตอบรับของลูกค้าทางนู้น
ก็คนฟิลิปปินส์น่ารักครับแล้วก็
น่ารักทุกคน
ครับแล้วก็ ตอบรับดี นิสัยดีแล้วก็ ช่วยเหลือเรา
ไป
ตลอดครับ
ตลอดเลย
ครับ
ผลงานเอางี้ดีกว่าผลงานที่เราผมนึกว่าไปวิ่ง circuit นะทีแรก
<laughs> วิ่ง
แต่ก็คือเป็นสนาม
drag
drag
ใช่ครับ drag
เป็นไงครับผลงานกับฮุนไดกับปาเจโร่ที่เราไปทำอยู่
ก็ ปาเจโร่ เร็วเร็วที่สุดในรุ่นครับได้ที่หนึ่ง
เร็วที่สุดในรุ่น
ครับเมื่อวันที่19เดือนที่แล้ว
ระยะทาง
402 เมตรครับ
402 เมตรด้วยความเร็ว
ครับ ความเร็วผมไม่แน่ใจแต่ น่าจะอยู่ประมาณ10 13.8นะครับ
13.8
ครับชุดไฟเดิมเกียร์เดิมหมดทุกอย่างครับ
อ๋อ
บ้านเขาก็รถวิ่งดีสุด ดีๆเลยก็14 15ประมาณเนี้ยครับ
14 15ด้วยระยะทาง402
ครับผม
เมตร
ด้วยระยะทางด้วยแล้วก็ด้วย track
เอาด้วยพื้น track ด้วยเป็นไงแพะ
ใช่ครับมัน
track บ้านเขากับบ้านเรา
ลื่นเยอะไป
ลื่น
ลื่นมากครับ
ไม่มีโค้ดเหรอ
ก็60 ฟุต2 2.5อย่างเงี้ยครับ
โอ้โหต่างกันเยอะเลย
ใช่ใช่ครับมันลื่น
60 ฟุตบ้านเราถ้าเป็น common rail เนาะ
ครับ 1.6 1.5 1.4ประมาณเนี้ยครับประมาณเนี้ย
1.6 1.7 77นี่ก็คือไอ้นั่นสุดละ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บ้านเขาจะเน้นเป็นเกียร์ออโต้
ออกเป็นเกียวโต้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แล้วอะไหล่ก็หายากครับ
อย่างที่ช่างกบบอกก็คือฟิลิปปินส์เนี่ยการทำรถเนี่ยก็คือดีเซลอ่ะยังไม่มีใครค่อยเพิ่งมาเล่น
ครับ ก็ดีเซล เพิ่งเริ่มได้ประมาณ2 ปีประมาณเนี้ยนะครับ
2 ปีประมาณนี้
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่บ้านเขาจะเล่นเป็นพวกHonda VTEC เยอะ
อ๋อเน้นเบนซินแต่
ใช่ครับ
common rail อ่ะเขาเพิ่งเริ่มมาเล่น
เพิ่งเริ่มมาเล่น
อุปกรณ์การ modify อะไรก็อาจจะสู้บ้านเราไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
ช่างกบได้ไปทางนู้น
ก็เขาก็สนับสนุนดีพี่
โอ้โหเอาละครับใครที่เป็น FC ช่างกบนะฝากด้วยกับการไปทำรถที่ฟิลิปปินส์ของเขาผลงานจะเป็นยังไงหรืออย่างไรอะไรแล้วแต่ติดตามที่ Facebook ของเขาได้เลยเดี๋ยวช่วงท้ายผมมาฝากอีกทีเพราะว่าอู่นี่ก็คือยังทำอยู่นะครับไม่ใช่ทิ้งคุณก็มาสามารถและบอกได้เลยว่ากล่อง
ครับ
stand remap ของช่างกบเองนะครับเวลาสวยราคาไม่แพงตะกี้เราคุยกันแล้ว จับต้องได้แล้วก็เวลามีเห็นด้วย เดี๋ยวเราไปถึงตรงนั้นอีกทีหนึ่งกับเจ้าเบนซ์คันนี้
ได้ ครับพี่
คันสุดท้าย
ครับ
ทุกอย่างจะมารวมอยู่ที่นี่หมดเรื่องราคา
ได้ได้ครับ
ผมไปพาผมไปดูเจ้ายีราฟ F55 ก่อนได้ไหมเดี๋ยวเรียนเชิญเลยครับ นี่คันนี้นะครับเป็น
คันนี้เป็นรถ เจ้าของชอบเล่นเครื่องเสียง
อ๋อเจ้าของเล่นเครื่องเสียง
ใช่ครับก็ ได
ก็เลย
ไดโยงพี่
พ่วงไดโยงด้วย
เคยเห็นว่าไดโยง
เขามีแต่ปั๊มโยงนี่เล่นไดโยงเลยอันนี้คือต้องเน้นระบบไฟ
ใช่ครับเป็นรถเครื่องเสียง
เป็นรถเครื่องเสียงเลยแต่ว่าเทอร์โบ
เทอร์โบเป็น F5 ไส้ TE 06
F55 ไส้อะไรนะ
TE 06
TE06
ใช่ครับ
โครงหลังเบอร์อะไรครับเนี่ย
โครงหลังน่าจะเป็นของคูเปอร์ครับ
เพราะว่ามันดูแล้วเล็กมากนะ
ใช่ครับเป็นของพวกคูเปอร์เมื่อก่อนที่เขาฮิตฮิตกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม นี่เลยเครื่องยนต์ตัวนี้มีการ modify ยังครับ
เป็นเครื่องซิ่ง
เป็นเครื่องซิ่งแล้ว
เป็น 3,001ลูก50ไซส์ 50
อ๋อ ลูก50 แต่ว่าเป็น
ครับ
3001 เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ปั๊มหัวฉีด
ปั๊มก็ ปั๊มของพงศักดิ์ดีเซล
อ๋อปั๊มที่นะพงศักดิ์ดีเซลเลย
ครับ หัวฉีดก็พงศักดิ์ดีเซล
อ๋อนี่ปั๊มหัวฉีดนะครับของน้าพงศักดิ์นะตอนนี้ต้องบอกว่าการ modify ปั๊มของน้านี่ อร่อยทุกตัวทุกคันนะที่เข้าไป สนุกแน่
จบสุด
จบสุดเนี่ยช่างกบบอกจบสุด
ครับไม่ต้องมานั่งงมเรื่องแรงดัน
ผมถามนิดนึง
ครับ
อย่างเราไปฟิลิปปินส์ช่างกบ
ครับ
กับปั๊มหัวฉีดเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำจากที่นี่ไปได้แน่นอน
ใช่ครับ
เราทำยังไงครับกับตรงนี้
ก็ ไป modify ที่นั่นเลยพี่
ไป modify ที่นู่นเลย
ก็ถือปั๊มไปลูกหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแกะใส่ประกอบที่นู่นทุกอย่างครับ
ที่นู่นเลย แล้วเรื่องน้ำมันกับ boost ล่ะ
เรื่องน้ำมันบ้านเขาน้ำมันไม่เหมือนบ้านเรา
ยังไงครับผม
บ้านเขานี่น้ำมัน ผมว่าค่าน้ำมันบ้านเราดีกว่าค่าออกเทนนะ
ดีกว่า
ดีกว่าแน่นอน
อ๋อ
บ้านเขาคือ ส่วนใหญ่น้ำมันมีแต่ฟันนะ
อ่าฮะแต่ว่าไม่มี
ครับแต่รถ
torque ไม่มีม้าเลย
ใช่ใช่ครับ
กุดกุด
ไม่เหมือนบ้านเราอะ
เหรอ
ไม่เหมือนเลย
โอ้นี่ฮะน้ำมันบอกแล้วว่าไม่เหมือนบ้านเราคันนี้เป็น F55 เครื่องยนต์ทำเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับเป็นเครื่อง3,000ซิ่งลูก
3,000 ซิ่ง
ไซส์50
เครื่องยนต์ตัวนี้ถ้าทำ ในสเปคเนี้ยอยู่ด้วยราคาเท่าไหร่ครับช่างกบรับราคาเท่าไหร่ฮะ
น่าจะประมาณ
ใช้คำว่าน่าจะไม่ได้นะ
60,000มั้งพี่
60,000 จบ
ประมาณนี้
นะฮะขาดเหลือเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงเพราะว่ามันไม่ได้จบทีเดียวหรอกได้ราคานะบางอย่างมันต้องมีต่อเติมกันบ้าง
ครับ ก็มีพวก ข้อเหวี่ยงปั๊มและเครื่อง รถลูกค้าแต่ละคันบางทีเขาก็มีของมาแล้ว
ครับผม
ใช่ราคามันก็เลยไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
มันก็จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะฮะก็ต้องมาคุยกันอีกที ไปงั้นไปดูยางบางดีกว่ารุ่นนี้ช่างกบเอาไปวิ่งด้วยวันที่ 10 กุมภานะครับ ไปแน่นอน นี่
คันนี้วิ่ง ปีที่แล้วของ เรดอัพบางที
เลนอัพใช่ที่บุรีรัมย์
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าช่างกบก็ไปด้วยวันนั้น
ตกรอบ 8,000
ด้วยหนึ่งผมว่าช่วงล่างเพราะว่าเรามีเวลาไล่แค่อาทิตย์เดียว
ช่วงล่างมีปัญหา ใช่ใช่
ที่ผมเห็นช่างกบไปวิ่งอยู่14
ช่วงล่างมีปัญหา
แต่ตอนนี้เราได้เปลี่ยนแล้ว
ก็ ทำใหม่หมดเลยครับ
ทำใหม่หมดเลย
หรือทำใหม่หมดเลย
คันนี้เราเพิ่มเติมอะไรบ้างครับผม
ก็มีเปลี่ยนเทอร์โบ แล้วก็ จูนแก้กล่องใหม่
อันนี้เป็นเทอร์โบปาก 46 ตัวไป่
ปาก 46 ทั่วไปที เขากำลังใช้กัน
ครับผม นะฮะเครื่องยนต์ก็แน่นอนอยู่แล้วเป็นเครื่องซิ่งแล้ว
3,000 ซิ่ง
3,000 ซิ่งลูกกันข้อ
ลูกการคอปกติทั่วไปครับ
75 นะฮะ ตัวนี้แคม
แคมเป็น ไอเสีย พี่เอเทอร์โบ
อ๋อของเอโทโบนะเอโทโบพี่เอเรานี่เอง
ก็
ใช้ไอเสียตัวเดียวเหรอครับ
ใช่ไอเสียตัวเดียวแล้วก็เทอร์โบก็เบนซ์ไทสันเทอร์โบ
อ๋อเทอร์โบของน้าไพศาล
ครับ
ตอนนี้ไม่ต้องกลัวครับกับเทอร์โบของน้าไพศาลนี่หลายค่าย
หัวฉีดก็ของน้าพงศักดิ์
หัวฉีดปั๊ม
ปั๊มมานานแล้วพี่
อ๋อปั๊มนานแล้วยังไม่เคยรื้อเลยแต่หัวฉีดเนี่ย
ยังไม่เคยรื้อเลย เครื่องตัวนี้ประมาณ4 ปีกว่า
โอ้โห
ผมไม่เคยรื้อเครื่องเลยตัวเนี้ย ผมไม่ค่อยได้วิ่งด้วยผมอ่อนซ้อม
ไม่ค่อยได้ซ้อมเพราะงานเราเยอะครับผมเห็นแล้วมาแต่ละทีนี่โอ้โห
ใช่ ใช่
ลำนี้สวยครับลำนี้สวยแต่สวยจริงสีเสือช่างกบทำสีด้วย
สีผมเพิ่งทำใหม่
นะดูเนี่ยมันจะเหลือบ
แต่ก่อน ตอนที่ไปวิ่งบุรีรัมย์เป็นสีขาว
ใช่ครับผมอันนี้ทำแล้วแต่สีสวยจริงคันนี้ นะฮะ
ก็มีวีโก้
อ๋อมีวีโก้ด้วย
46 ใช่ครับ46
น่านะ
ใช่ครับ
กำลังเครื่องขึ้นยัง
ก็ผมจะวาง D-Max แล้วก็วิ่ง ซูอัพ
ซูมอัพเลย
ใช่ครับ ก็คือผมยกเครื่องวีโก้ลงแล้วก็จะไปวางเครื่อง
อ๋อ
D-Max แทน
พาไปดูหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
นะคันนี้นะครับไปแน่นอนนะครับกับยางบาง ของเขา
อันนี้ก็จะจอดฝุ่น
นี่ จอดฝุ่นท่วมจอดฝุ่นท่วมเลย
ก็
นะฮะนี่
รอเครื่อง D-Max ขึ้นอย่างเดียว ก็ข้างในเป็นอลูมิเนียมหมดแล้ว
อ๋อเป็นเนียมหมดแล้ว
ใช่ครับ แต่ก่อนวิ่ง วีโก้ รุ่นวีโก้ไททัน
อ๋อเลยตอนนี้ขึ้นใหม่เลย
ใช่ครับ
เนี่ยฮะ โอ้โห ไปเราไปดูเบนซ์ดีกว่าแม่ผมชอบมากเลยคันนี้ รถเยอะมากจริงของช่างกบดูทำออฟโรดด้วยนะฮะเพราะว่าวิ่งในรุ่นอะไรนะ
ออฟโรดก็วิ่งงาน10เซียน
งาน10เซียน
เมื่อปีที่แล้วได้ที่3
ที่3 ที่
ครับ ที่บ่อพลอยจังหวัดกาญ
บ่อพลอย กาญจนบุรี
ใช่ครับ
10เซียน
10เซียน
แน่นอนเลยนะครับ
ก็ น่าจะมีเดือนหน้าครับที่บุรีรัมย์
เดือนหน้าที่บุรีรัมย์อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับมีงานใหญ่เลยบุรีรัมย์
นี่ คันนี้เป็นเบนซ์ ทำไม เจ้าของ เขาถึงอยากวาง common rail ครับ
ตอนเริ่มแรกเลยเจ้าของ สองจิตสองใจถามผมว่า
อ่า
จะวาง UZ ดีหรือว่า D-Max ดี
ครับผม
ผมก็เลยบอก D-Max work สุด
อ่า
เจ้าของ ไม่พอใจก็เลยไปซื้อ UZ มาให้ผมวางแรกเริ่มเลย
ครับผม
ผมก็เลยวาง UZ ไปได้อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ไม่พอกำลังขาลูกค้า
ก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็นคอมเลย
ก็เลย ลากรถมาให้ผมใหม่
อ่า
แล้วก็ซื้อเครื่องมาให้ผมเป็น 4JJ
common rail เลย
ใช่ครับเป็นความเร็ว
ตัวนี้แกะยังครับ
ตัวนี้เดิมๆเลยครับ
ช่างกบ เดิมๆอยู่
ครับ ทำสปริงฝา
ครับ
แล้วก็ ใส่เทอร์โบ ทำปั๊มหัวฉีด
อืม
แค่นี้ครับแล้วก็เป็นเทอร์โบ F55 เต็มลูกข้างหลังเบอร์15
ครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อนเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมแน่นอน
แล้วก็ วางยากมากพี่
วางยากมาก
มาติดคานล่างครับ มาติด rack พวงมาลัยครับ
อ๋อ อ๋อติดแหลกพวงมาลัย
ใช่ต้อง modify เยอะมาก
โอ้
แล้วซึ่งที่ว่า เครื่องเนี่ย
อ่า
มันไม่สามารถล่นไปข้างหลังได้
ครับผม
แล้วพอมันล่นไปข้างหลังไม่ได้ปุ๊บเนี่ย จังหวะการเข้าเกียร์เนี่ย มันไม่มีจังหวะเข้า
ครับผม
เราก็เลยต้องผ่าซุ้ม เพื่อที่
อ๋อ
จะย่นเครื่องไปให้ได้มากที่สุด กับตำแหน่งเกียร์
นี่ ผ่าซุ้ม
ใช่ครับ
ย่นเครื่องเข้าไปเพื่อให้ได้ตำแหน่งของเกียร์เข้ามา
ใช่ใช่ให้ตำแหน่งเกียร์กับเบาะของคนนั่งให้มัน match กันที่สุด
อ่าฮะ
ครับ
อ๋อ ไม่งั้นเกียร์ก็จะถอยมาด้านหน้าเยอะ
ใช่พอเกียร์ถอยมาข้างหน้ามันก็จะติดคอนโซล
ครับผม
มันก็จะเข้าเกียร์ไม่ได้
ครับผม
ก็เลยทำให้ข้างหน้ากว้างขึ้น
ในการ service ดีด้วย
ครับ
นี่เลย คือทรงรถเนี่ยดิบๆเลยครับ
ครับ
แต่เขาบอกว่าคันนี้กล่อง stand นะ
เป็น stand กล่องตัวเดียว
Stand remap ของช่างกบเอง เฟืองท้ายคันนี้
เฟืองท้ายน่าจะเป็นเฟืองท้ายเดิมเลยพี่
เฟืองท้ายเดิมกับเครื่อง common rail อยู่ไหมฮะ
ครับผมยังไม่ได้ รื้อ ผมว่าจะลองวิ่งดูก่อนพี่ว่ามันขาดหรือมันเหลืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยมาปรับกันอีกทีหนึ่ง
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง คันนี้เป็นกล่อง stand
stand remap stand-alone
remap stand ของช่างกบเอง regulate มีมาแล้ว
ครับ
นะฮะ
เรียบๆพี่ เจ้าของหมดน่าจะหมดทั้งเครื่อง UZ ด้วยทั้ง D-Max ด้วยนี่เยอะ
เยอะอยู่
เยอะเลยพี่
ขอฟังเสียงหน่อยดีกว่าช่างกบ
ได้ครับ
โอ้
stand มันก็จะติดแบบ อย่างเงี้ย
มันจะสะดุ้งเลย ว้า ร่อนเป๊ะเลย เดี๋ยวผมขอลองคันเร่งหน่อยได้ไหม
ได้
มาอันนี้เป็น remap นะ remap ของ
นี่แบบ stand ไปเดียว
remap stand ใบเดียวของช่างกบ ภายในนี่ไม่ต้องอะไรเลยครับ
ภายในยังไม่แกะเก็บ
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย โอ้โหเบาะดียังไอ้นี่เลย โอ้ยมีแอร์ด้วยอ่ะ
มีครับผม
โอ้โหคันเร่งเบามากเลยช่างกบ
ไวไว
เนี่ย เจ๋ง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  ดูภายในครับ ข้างหลัง ได้ป่ะ หลังก็ไม่มีอะไรครับแบตเตอรี่ใบหนึ่ง
ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมีปั๊มติ๊กแบตเตอรี่
ปั๊มติ๊ก นี่
ปั๊มติ๊กดูแล้วน่าจะใส่2ตัว
วางเครื่องยูโร <laughs> เรลิตี้ คือตอนนี้เฟืองท้ายอ่ะเรายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
อย่างครับต้องลองวิ่งก่อนว่ามันขาดหรือมันเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องลองวิ่ง แม่ช่างกบ burn โชว์หน่อยได้ไหมวันนี้
ได้ได้
นี่เดี๋ยวช่างกบ burn โชว์กดหัวใจไป กดแชร์กดไลค์ด้วยครับ โอเคครับหอมปากหอมคอ หอมปากหอมคอครับแหม่ burn ได้ด้วย นี่ เรียบร้อยแล้วครับ แม่เสียงเพราะมากเลย
ก็ stand ประมาณนี้
ระเบิดด้วย
ครับ
โอ้โหอ่ะผมถามราคากล่องก่อนเลยดีกว่า
กล่องก็ประมาณ 20,000
20,000 กว่าบาท
ครับ นี่ไหม
20,000 กว่าบาทเป็น stand remap
11 กลางๆเนี่ยพี่เห็นแน่นอน
ส่งให้ได้เลยแน่นอน
ครับ ครับ
กับเครื่องยนต์ด้วยไหม
เครื่องยนต์ ก็ลองเอา
ไม่11 กลางๆเนี่ยกับกล่องชุดเนี่ย กับการ modify เครื่องยนต์ไหมหรือว่ามาสเปคเดิมๆเลย
ต้องมีด้วยพี่ต้องมีพี่เครื่องยนต์ก็ต้องมาพร้อมอะพี่
ต้องมียังไงก็ต้องมี ครับผม
ครับต้องมาพร้อมแล้วอะ
ต้องพร้อมแล้ว
ใช่ครับ
นี่ถึงจะส่งเวลาให้ได้แน่นอน
ถ้าเครื่องไม่แรงเอากล่องอะไรไปใส่ก็ไม่แรงพี่
ก็มาใช่ครับผมเพราะว่าถ้าเครื่องมาเนี่ย มันได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ฝากงานนิดนึงวันที่10 กุมภาพันธ์ครับช่างกบ
ก็ฝากงานวันที่10 กุมภาพันธ์ก็
ครับผม
ใครอู่ไหนที่มีรถวิ่งก็เอามาร่วมสนุกด้วยกันครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะกับอู่ของช่างกบด้วยครับทั้งโรงกลึงของเราด้วยได้ข่าวว่ามี2โรงเลยนี่
ก็ ใช่ครับมีที่สมุทรปราการที่หนึ่งโรงใหญ่
ครับผม
ครับแล้วก็ มีที่อยุธยาเนี่ยครับตรงข้ามอู่
ครับผม
ก็เอาไว้ service ลูกค้าแถวนี้พี่ครับ
อ่ะก็คือช่างกบตอนเนี้ยมีทั้งโรงกลึงและอู่ด้วยกับผลงานที่ไปฟิลิปปินส์
ครับ ก็
FC
เยอะ
ต่างๆที่กำลังตามมองดูช่างกบอยู่ที่ฟิลิปปินส์
เยอะมาก
ให้การตอบรับดีมาก
เยอะมากครับ
เป็นไงครับไปกับการไปทำรถที่โน่น
ก็ดีอะพี่เขาตอบรับดี
อย่าโยนกิจเข้ามา FC ช่างกบครับ
<laughs> น้อง
อันนี้เพื่อนรักเลยหรือไงหรือว่าน้อง
น้องน้องน้อง
น้อง
ครับ
เลยเขาเข้ามาแล้ว
ก็ไอเนี่ยพี่ก็ ที่ฟิลิปปินส์ก็เราทำตามจุดประสงค์ของลูกค้า
ครับผม
แล้ว เขาก็ happy เราก็ happy
ครับผม ครับผม
ก็เขาก็ให้การตอบรับดีครับก็ take care ดูแลดีอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ฝากนิดนึงกับลูกค้านะครับที่จะมาทำรถ Modify ใส่กล่องกับช่างกบ Facebook ครับผม
ก็ Facebook วิษณุกองพจน์เป็นภาษาอังกฤษ
วิษณุ
ครับ
W
WISANU ครับ
ครับผม เบอร์โทรล่ะครับ ครับผม
0897933635
ขอเบอร์โทรอีกหนึ่งรอบครับ
0897933635ครับ ได้
ได้แล้วเหรอ ได้ยังลูกพี่ ได้ยัง ได้แล้วรอบนี้ โอเคเปล่า ก่อนจากกันไปนะฮะช่างกบ ฝากงานฝากFC ที่ทางฟิลิปปินส์
อืม
ติดตามช่างกบด้วย
ก็ ฝากติดตามผลงานครับก็
ครับผม
เดือนนี้ก็น่าจะมีแข่งประมาณวันที่ 18 19ที่ฟิลิปปินส์ครับก็ฝากผลงานด้วย
ครับผม กับ ฝากด้วยนะครับกับเพื่อนๆนะที่กำลังติดตามช่างกบอยู่
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำรถในประเทศอย่างเดียวนะฮะฟิลิปปินส์ตอนนี้เขาก็ไปโดดเด่นที่นั่นแล้วนะครับกับน้ำมันเครื่อง United Oil ครับผมเป็นไงใส่ให้กับลูกค้า
ก็ผมก็ใช้อยู่นะ
ครับผม
ก็โอเคครับ ก็ happy ดี
กับรถแข่ง
ก็รถผมใช้กับรถแข่งอย่างเดียว ครับก็มีรถลูกค้าที่กำลังซื้อถึงเขาก็ใช้ตามเรา
ครับผม
ครับก็ ถ้าลูกค้าคนไหนกำลังซื้อไม่พอเราก็ไม่บังคับเขา
ครับผมเอาที่เขา
<laughs> ครับ ใช่ครับที่เขาสบายใจครับ
สะดวก อันนี้จะ burn โชว์อีกรอบหนึ่งไหม
ก็เดี๋ยวลองดูครับ
ได้ไหม
ได้
เอาไปเลยครับช่างกบลุย นี่ครับเดี๋ยวช่างกบ burn โชว์อีกหนึ่งรอบฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย อันนี้เป็นเครื่อง Common Rail นะก่อนจากกันไป